สถานการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นภัยคุกคามที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนทั่วโลก ซึ่งเป็นผลมาจากการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีจำนวนมากเกินความสามารถในการรองรับโลกใบนี้ ทำให้เกิดภัยพิบัติที่บ่อยและรุนแรงมากขึ้น อาทิการเกิดภัยแล้ง น้ำท่วม พายุถล่มและไฟป่า ตลอดจนเกิดความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ไม่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น นำไปสู่การขาดแคลนความสมดุลในระบบนิเวศ ซึ่งจะส่งผลกระทบในระยะยาวต่อประชาคมโลก และยากต่อการพลิกฟื้นกลับคืนมาให้สมบูรณ์ดังเช่นเดิม ซึ่งผู้นำหลายประเทศทั่วโลกต่างตระหนักกันดีในข้อห่วงกังวลดังกล่าว ประกอบกับคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Intergovernmental Panel on Climate Change หรือ IPCC ได้ระบุให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีความเปราะบางสูงและมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 9 ของโลก ซึ่งจำเป็นต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ในการประชุมสุดยอดผู้นำระดับโลกในเวทีการประชุมรัฐภาคีสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 26 หรือ COP26 ณ เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ ประเทศไทยได้ประกาศเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกต่อประชาคมโลกว่า ประเทศไทยพร้อมยกระดับการแก้ไขปัญหาภูมิอากาศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality ภายในปีพุทธศักราช 2593 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission ภายในปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งมีผลทำให้ทิศทางของนโยบายด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศ เป็นวาระแห่งชาติที่มี ความสำคัญ
Sustainability bonds, which have raised
มากยิ่งขึ้น
$12.5 billion US in green and social investments.
ซึ่งไทยเองก็มีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือ40%เพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2583 หรืออีกไม่เกิน 20 ปีข้างหน้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์ภายในปี 2608 หรือภายในอีก 40 ปีหลังจากนี้
จังหวัดนครนายก โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครนายก ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด เพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดนครนายก โดยมีคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัด จังหวัดนครนายก ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และหัวหน้าส่วนราชการกว่า 40 หน่วยงาน เป็นคณะทำงานเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนในการดำเนินการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของจังหวัดนครนายก และจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพจังหวัดนครนายก เพื่อเป็นศูนย์ประสานงาน สื่อสารข้อมูล สร้างความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชน ผ่านกิจกรรมและองค์ความรู้ที่มีการบูรณาการข้อมูลทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งเพื่อสร้างและถักทอเครือข่ายด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงานจังหวัดนครนายกในปีพุทธศักราช 2562 มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้น 1,106,228 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยภาคการเกษตร ป่าไม้ และการใช้ประโยชน์ที่ดิน เป็นภาคที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในจังหวัด ถึง 438,075 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 39.60 รองลงมาเป็นภาคพลังงาน 361,993 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 32.7 ภาคขนส่ง 242,603 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 21.93 ภาคการจัดการของเสีย 62,078 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 5.61 และภาคกระบวนการอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ 1,479 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 13 จากการจัดลำดับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามสาขาย่อย โดยพบว่ากิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุด 5 อันดับแรกของจังหวัดนครนายก ได้แก่การปลูกข้าวร้อยละ 23.37 รองลงมาการขนส่งทางถนนร้อยละ 19.01 การใช้พลังงานในอุตสาหกรรมและการก่อสร้างร้อยละ 15.15 การใช้ประโยชน์ที่ดินและการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินร้อยละ 13.98 และการใช้พลังงานในที่พักอาศัยร้อยละ 9.06 ตามลำดับ จากการคาดการณ์พบว่าในอนาคตปีพุทธศักราช 2573 จะปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นเป็น 2,315,379 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นร้อยละ 109.30 จังหวัดนครนายกจึงได้ร่วมกันกำหนดมาตรการและศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกที่สอดคล้องกับบริบทของจังหวัดนครนายก โดยจังหวัดนครนายกมีศักยภาพลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ 8.65 หรือคิดเป็น 2,254.84 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าในปีพุทธศักราช 2573 จากการประเมินความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในพื้นที่จังหวัดนครนายกพบว่ามีความเสี่ยงภัยจากความร้อน น้ำท่วมและน้ำแล้ง ส่งผลกระทบต่อการจัดการน้ำภาคการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารมากที่สุด รองลงมาเป็นด้านของการท่องเที่ยว และการตั้งถิ่นฐาน รวมถึงความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้กำหนดมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกจำนวน 16 มาตรการ และแผนปฏิบัติการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม 6 สาขา ตามแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ได้แก่สาขาการจัดการน้ำ โดยเพิ่มแหล่งน้ำสาธารณะและโครงข่ายกระจายน้ำ สาขาเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร โดยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การเตรียมการรับมือกับภัยน้ำท่วมแก่กลุ่มเกษตรกร สาขาการท่องเที่ยวโดยส่งเสริมและรณรงค์สถานประกอบการสีเขียวในพื้นที่ สาขาสาธารณสุข โดยสื่อสารความเสี่ยงโรคภัยสุขภาพและสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยพัฒนาส่งเสริมเครือข่ายชุมชนในพื้นที่เสี่ยง สร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังและติดตามตัวชี้วัด ความอุดมสมบูรณ์ และสร้างความรู้ความเข้าใจถึงผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสาขาการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ โดยรณรงค์สร้างกระบวนการรับรู้ด้านความเสี่ยงและแนวทางการรับมือกับความเสี่ยงสภาพภูมิอากาศแก่ชุมชนระดับท้องถิ่น เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถปรับตัวตอบผลกระทบและภัยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทุกสาขา
จังหวัดนครนายกเราให้ความสำคัญ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ เราจะมุ่งมั่นในการดำเนินการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่ง มีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล การลดก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดนครนายกเราได้ดำเนินการบูรณาการกับทุกภาคส่วน ซึ่งจังหวัดนครนายกเรามีเป้าหมายที่เป็นจังหวัดนครนายกเมืองน่าอยู่ มีการจัดทำแผนลดก๊าซเรือนกระจก และแผนการปรับตัวสภาพอากาศระดับจังหวัด ซึ่งผมมีความมั่นใจนครนายกจะเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ และจะเดินหน้าสู่เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ของประเทศไทย
จังหวัดนครนายกให้ความสำคัญกับการบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีคริสตศักราช 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปีคริสตศักราช 2065 ภายใต้การขับเคลื่อนแผนการลดก๊าซเรือนกระจก 16 มาตรการ และแผนการปรับตัว 6 รายสาขา ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดนครนายก ที่สร้างเมืองที่น่าอยู่คู่สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน